ชาชงของเราสูตรดั้งเดิมยังคงเป็นตัวที่นะคะทุกคนต้องกินเพื่อปรับสมดุลให้ได้ก่อนนะคะคุณใครไม่มีเสียใจด้วยนะคะถ้าหมดแล้วไม่ผลิตแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เคยกินปรับสมดุลคุณต้องรีบไปหาซื้อเก็บเอาไว้เลยคนละสิบ ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบหรือร้อยกล่อง เก็บไว้เลยเพราะผู้คนจะตามหาสูตรดั้งเดิมเพราะทุกคนจำไว้นะคะอะไรก็ตามที่มันถูกปรับแล้วในร่างกายมันจะไม่กลับไปปู้ยี่ปู้ยำอีกอย่างแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าคุณรอตัว plus แน่นอนคุณต้องใจเย็นนะคะคุณต้องใจเย็นเพราะเราปรับสูตรให้กินเย็นได้เพราะฉะนั้นมันจะได้บางส่วนแล้วบางส่วนมันก็ลดน้อยถอยลงเพราะฉะนั้นคุณต้องแยกประเภทให้ออกถ้าวันนี้คุณป่วยคุณอยากดูแลสุขภาพคุณอยากร่างกายดีคุณอยากปรับสมดุลคุณต้องรีบไปหาสูตรดั้งเดิมมากินหรือมาซื้อตุนไว้ค่ะอย่างน้อยๆบ้านคุณต้องมีสิบ ยี่สิบ สามสิบกล่อง แล้วแต่นะแล้วแต่เลยนะถ้าอยากสุขภาพดีลองเชื่อครูดูนี่ค่ะเป็นใครคะ เป็นผู้หญิงที่ออกรายการอายุน้อยร้อยล้านมาแล้วค่ะเป็นผู้หญิงที่ผ่าตัดเปลี่ยนเส้นเลือดใหญ่หัวใจฉีกขาดลิ้นหัวใจรั่วสี่ลิ้นน้ำท่วมปอดหัวใจโตลิ้นหัวใจรั่วนะคะสี่ลิ้นแล้วมีเนื้องอกเก้าก้อนในร่างกายทุกคน เก้าปีมาแล้วนะคะไม่เคยแตะยาเคมีที่ไปรักษาตัวเองอีกเลย แต่ครูเลือกให้สมุนไพรรักษาสมดุลในร่างกาย ให้เรานอนหลับสบายขับถ่ายดีให้น้ำเลือดน้ำเหลืองดี โอ้โหนี่คือความ perfect แล้วค่ะสำหรับครู ครูจะไม่กลับไปแบบว่าไปกินยาไปกินอะไรที่มันต้องเป็นกำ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 ที่ทำให้ไตเราทุกคนไตเราก็แย่ไปตรวจสุขภาพไตก็แย่ตับก็จะพัง มันมีโรคของแถมตามมาเยอะมากที่คุณไม่รู้ แต่วันนี้ ครูตรวจสุขภาพประจำปีทุกปี ตับดีไตดีหัวใจเต้นเป็นปกติทุกอย่างในร่างกายดีหมดเซลล์ในร่างกายอ่อนกว่าอายุ นี่คือสิ่งที่ครูได้มาจากชาชงสูตรดั้งเดิม นะคะไม่ได้โม้ กินมาตลอดไม่เคยหยุดกิน เพราะฉะนั้นไปตรวจทุกปีตับแข็งแรงไตแข็งแรงไม่ได้โกหกมีผลตรวจแล้วเอาผลตรวจมาโชว์พวกคุณแล้วด้วยแล้วถ่ายรูปส่งผลตรวจไปให้พี่เพนพี่ที่เป็นพยาบาลดูด้วย นะคะว่ามัน perfect แค่ไหนเพราะฉะนั้นสูตรดั้งเดิมใครไม่มีต้องตุนไว้แล้วใครที่ไม่มีต้องตุนไว้อันนี้เดี๋ยวจะว่าโอ๊ยมาบิวให้ซื้อให้ขายไม่บิวค่ะพูดจริงทุกคำไม่มีแล้วอย่ามาร้องขอชีวิต คำว่าไม่ผลิตคือไม่ผลิตนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่มีคือคนที่โชคดีที่สุดบอกเลย นะคะเพราะ ถ้าเรามีเวลาเราจะขาย plus เราอยากให้เขาได้ลองตัวนี้ไปปรับสมดุลก่อนแล้วพอเขากิน plus มันจะได้ไวมากมันจะได้ผิวไวมากมันจะได้แบบทุกอย่างไวมากแล้วเขาจะ happy แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ให้เขาอ่ะกินสูตรดั้งเดิมแล้วเราไปขายสูตร plus สมมุตินะคะ คุณต้องบอกเขานะมันต้องใช้เวลาเพราะมันไปเพิ่มตัวที่บำรุงส่วนอื่นเพราะฉะนั้นการบำรุงอีกส่วนหนึ่งมันก็จะลดลดน้อยถอยลงเป็นเรื่องปกติไงทุกคนเข้าใจเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราทำความเข้าใจสมุนไพรเราจะรักสมุนไพรทุกสูตรเลยนะคะแต่เราก็ยังคงรักษาสูตรดั้งเดิมใส่เข้าไปด้วยนะคะแต่เพียงแค่ว่ามันไม่ได้ในปริมาณที่มากเท่าสูตรนี้ มันแค่ไปเพิ่มปริมาณอย่างอื่นเพื่อให้เราเห็นอย่างอื่นเข้าใจนะคะทันยุคทันโลกทันเหตุการณ์และทันสมัยค่ะเข้าใจนะคะ